สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ วันนี้นี่ก็ลงมาเปิดร้านมื้อแรกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเราสิได้ขายเท่าใดเนาะ ที่แท้น่ะก็ <laughs> ว่าสิเปิดแต่เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องแล้วก็เลยบ่ได้เปิดเพราะว่า เราเฮ็ดอิหยังยังบ่ได้แล้วเบิดเนาะหว่างที่เราสิปูพื้นน่ะก็ ปูนมันบ่ฮอดบ่พอซ้ำพี่น้องเอ้ย ได้แต่พอบางๆก็อย่างมันขายไปก่อนเนาะเพราะว่าทุนเราก็บ่หลายเฮ็ดไปนี่ก็เบิดเป็นสี่ห้าหกพันแล้วเนาะ เครื่องที่เราขายก็ยังบ่ได้หลายซ้ำเนาะพี่น้องเอ้ย มีฮอดยังบ่ครบซ้ำเราก็ยังสิไปหาซื้อมาเติมอีกแต่เราขายไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราสิถ่ายสิเบิ่งพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง นี่เนาะหน้าทางเลยสามแยก เครื่องนี่นะพี่น้อง พวกนี้นะ พวกประเภท น้ำปั่นแล้วก็นมนอกนมเหนียวน้ำชงเนาะเรายังบ่ครบซ้ำมีแต่ มีแต่ชาเขียวแล้วก็ อันนี้ เผือกแล้วก็ นมเย็นเนาะพี่น้องโกโก้ โอวัลตินกาแฟอิหยังเรายังบ่ได้ซ้ำแล้วก็ชาชานม ยังบ่มีคนมาซื้อเนาะพี่น้องแล้วก็มีปิ้งขนมปังปิ้งเนาะพี่น้องแล้วก็นี่ก็สิปิ้งจามเอ็นขายนำเนาะมันยังแข็งเพราะว่านี่เกลือไว้เมื่อวานนี้แล้วมันเข้าตู้เย็นไว้แล้วมันแข็ง แคมทางเลยพี่น้อง ขายเบิ่งเนาะมื้อแรกมันสิเป็นแนวใด พี่น้องปิ้งจามเอ็นเนาะบ่มีไผซื้อก็ปิ้งกินเองก่อนเนาะสาวแคทกำลังสิ เฮ็ดหยังสาวแคท
<laughs> จุดธูป
จุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทานเนาะเปิดร้าน ยังบ่มีลูกค้ามาซื้อเลย ปิ้งอันนี้กินข้าวก่อนเนาะพี่น้อง จามเอ็น โรงเรียนเขาก็เปิดแล้วเนาะพวกเด็กน้อยมัธยมมัธยมเขาเปิดแล้วเรียบร้อย
เอามาเบิ่งเอาแล้ว
นี่เนาะพี่น้องร้านเราได้ขายดีๆจังสิเฮ็ดป้ายมาติดเนาะถ้าแค่ติดขาในขางมันนี่เนาะมันตอนนี้เรายังบ่มีเงิน เขาเจ้าสั่งขนมปังปิ้งบ่ซะแค่
สั่งปังปี เออ ไปเอาลูกศิษย์มาโลดแล้วนั่นน่ะจักหน่อยจังได้เอาก็ได้ซะ
เดี๋ยว ขนมปังปิ้งเนาะพี่น้อง
พระเจ้าหั่นแหละ อยู่โรงเรียนแม่สั่งโทรมาสั่ง
สามแผ่นสามบาทเนาะพี่น้อง
สามแผ่นสามบาทสามแผ่นยี่สิบจ้า
เครื่องเราก็ยังบ่หลายดอกเนาะ อิหยังก็ทันได้ครบซ้ำ อืมมีซ้ำนี่พวกอันนี้ประเภทน้ำก็ ใช่แต่ว่ามันบ่แดดเนาะมื้อนี้เนาะคือว่าครึ้มๆแน่นี่
อืมปิ้ง
ตอนนี้เราก็ขายได้น้ำจอกหนึ่งเนาะพี่น้องกับขนมปังเนาะขนมปังนะหกสิบเด้อนะสาวแพท
ตอนนี้เอาไปสักสี่สิบอ่ะ
เอิ้นเอิ้นจะปีนตอนน่ะซาวแล้วก็นะปีนให้แต่ลีซาว
อืม อยู่สี่สิบ
เออแล้วเอาเฮ็ดขายหยังอีกซะเออจามเนาะ
อืม
จาม
จามซองเลย
จามเข้าไป
ก็ได้ร้อยห้าบาท
เราก็ได้ร้อยห้าบาทเนาะมื้อนี้
เปิดหาร
เอิ่มพังเบิ่งเนาะช่วงบ่ายๆเนาะเขาเข้าเลิกโรงเรียนเนาะสิได้ขายอยู่บ่เรายังสิลงไปซื้อเครื่องอีกเด้อพี่น้องเอ้ยขนมปังก็เบิดเลยเนาะ
จะอะไรน้ำหอน
ยังจะเสียบ่ถอดบ่
อืมตอนละ
ไม่ใช่มันคือบ่เห็นแดงจ้ะมันบ่ขาวบ่ไม่ใช่จอกมันนะจ๊ะนะต้องนมนะ
ฮะโกโก้ตรงนมอยู่ในเจ้าของ
เดี๋ยวต้องนมบ่
อืมตัวนั้นแหละ
เดี๋ยวสิมาส่งอันนี้ให้เขาเจ้าเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าสั่งส่งนำเนาะส่งแต่เขตบ้าน
ก็ได้ ไก่เนาะ
<laughs> เราก็บ่ได้บวกขาเอาขาเพิ่มเนาะขาส่งเนาะส่งมาแค่บ้านอืมเราบ่ได้เบิ่งนมมาได้เคเนาะสักแค่เนาะ
อืม เนาะว่าเท่าไรเนาะ
อืมมีอยู่บ่มีหั้นแหละเนาะ
นี่พี่เอาบ่ได้อึดนม
บ่น้อยๆเด้อซะนี่ใส่บ่น้อยๆตัวนี้นี่จะเอาตัวนี้
นั่นแหละ เนาะแม่ค้าแม่ค้ามือใหม่หัดทำ
ถ้าถ้าแม่นแล้วทางคนเนาะไปทางคน
เนาะ
มันจังแจ้งเนาะไปส่งลูกค้าพี่น้องค่ะก็ได้ขายไปสองจอกเนาะสาวแพท
อืม
สองจอกเดี๋ยวมาใส่กันแพท
ผู้สาวมันเนี่ยก็ขายซองจอกแล้วเจ้าลงไปหอดสอง
อันนี้ซองน้อยนะ
หอดสามอย่าเอาออกตัวหนาไว้เขียนม
อืมอิหยัง
อันนั้นอันนั้น
เราสั่ง โกโก้
เออโกโก้โกโก้แล้วจากอันนั้น
ชาเขียวบ่
ชาเขียวเอาจอกไหม
สแกตเทสชาเขียวหอมเลย
อยากเด้
อยากเห็นยัง
อยากปะ
อยากกินอดเอาเดี๋ยวจะของนะอืม
ไปซื้อนมเหนียวก็ได้เงินก็มีเงินซื้อนมเหนียวจอกหนึ่งหิวเลยพี่น้องอ่ะไม่อันนี้หมดแมงวันสิเขา
ใส่ เอาน้ำมาใส่ก่อนเนาะจะได้หนึ่งน้ำเป็นว่านม
ถ้ามันบ่แข็งแต่พอหมักใส่หลายๆเวลาดูดแล้วมันขึ้นไปนำแล้วแซ่บๆแต่ข้อยเคยกินตอนนั้น
เดี๋ยวเขาบ่ขึ้นตากินวะอันนี้
ดูดมันบ่ขึ้นนะบ่คักปานใด
พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนมเหนียว
เหนียวโพด
โอวัลตินเนาะ
โกโก้
เออโกโก้หลงนะ
หวานเด้
อืมลูกค้าจะมาแล้วสักแค่ พ่อว่าสันนี้เท่าไหร่เนาะมันก็เหนียวอยู่หรือเสียนมใส่อีก
เฮ็ดโอ้สับโลด
นั่นเถอะนั่นเถอะเขาบ่มักเหนียวเนาะใส่อีกหน่อย
ซื้อหยังอือสับโลด เอาหยัง
นี่ มักไปมักมา บ่เอาไปนะ
มีเงินก็ไปขอนำแม่ติแม่มีเงินหลายนะ
เรียบเรียบร้อยพี่น้อง
ล้มใส่แล้วขี่รถโอ้ย
มาซาแคทขามานะ สิมาหัวเนาะพี่น้องวันนี้นี่ของซาแคท <laughs> ส่งคนละอันนั้นนะ <laughs> ชาเขียวกับรสโกโก้เนาะ
มันคือนมเหนียวนะพี่น้อง
นมเหนียวเนาะนี่ก็
ไม่เท่าไรเนี่ย เมื่อละห้าบาท จอกเท่าไร จอกละเศร้าห้าบาท เก้าบาท
แล้วแล้วเนาะพี่น้องขนมปังปิ้งแล้วก็
มาถ่ายอยู่
น้ำ
ถ่ายลงออกมาเด้อ
นมเหนียวเนาะเดี๋ยวเราสิไปส่งเขาเจ้าก่อนเนาะ <laughs> ไปเข้าไปนำกันสองคนนะพี่น้อง บ่คือพูนเพิ่นงอส่งก็บ่ได้ไกลดอกเนาะพี่น้อง
บ่มีคน หาเนาะ
นี่แหละ
ไปกับไปนำกันไปกับไปนำกันนะหาบ่มีคนอยู่
ไป แนมไปนี่ก็เห็นเนาะหวังกกตาลนี่แหละ บ่ได้ไกลเราก็เลยส่งคันอาจไกลเราก็บ่ส่งเนาะ
จะถือเงินมาอยู่เดี๋ยวไปลอย โอ้เขาให้ทอนเดี๋ยวมันก็
ไม่ คือก็บ่ได้ใช้เงินเหรียญบ่ได้มี
เนาะ
เราบ่มีซ้ำ ตอนนี้ก็คือฝนที่ตกนี่พี่น้องฟ้า ฟ้าดังแล้วก็ลมครึ้มฝนมาแล้วเนาะ ขายไปก็ได้สี่ห้าจอกแล้วเนาะพี่น้องน้ำก็จามก็อยากเบิดเลยแหละ ยังประมาณสามสี่สิบบาทนี่เนาะขายไปเทื่อละมื้อเทื่อละน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอซื้อเครื่องมาก็ยังบ่ได้ครบเนาะลงไปเบิ่งหว่างหนึ่งนี่กับสาวแคทได้มาแต่แตงโมยังแต่พวก โอ้ อันนั้นกาแฟนี่ก็ยังบ่ได้ซื้อมาเนาะ คนสิมาเลยนะมันตกมาเลยเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่แรง อ้า พี่น้องผักกระจูมันผัดมันลมพัดผักกระจูเดี๋ยวสิโพะไว้กันพี่น้อง ปิ้งจามไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าอยากสั่งกินแลงมื้อนั้นครึ้มฟ้าครึ้มฝนออกมาแล้วพุ คันมาแห้งนี่ย้านหานปลิวอยู่เนาะ <laughs> เพราะว่าเราบ่ได้ เทปูนติดกันเลยกับเสามันเทพอได้ห้องเนาะพอดีมันโยกโยกย้ายไปได้นะนะ จามหัวใจเนาะพี่น้อง ไม้ห้าบาท ลมพายุมาแล้ว ตอนนี้ก็ฝนตกมาแล้วเนาะพี่น้อง บ่ายสองฮอดแล้วบ่สาวบางบ่ายสองแล้วเนาะ
ตอนนี้ สิบสองโมง
บ่ายโมงสี่สองโมงแล้ว
บ่ายโมง
บ่ายสองนี่แหละ
อือ
ฝนกระตกนี่เนาะเขาเจ้าสั่งปังปิ้งนะพี่น้องปังปิ้งนี่เขาเจ้า <laughs> ฝนผัดตกมาซะนะสะแคท
เนาะ คือบ้านี่เนาะ
อืม เปิดห้าน ถ้าก็เปิดห้านฝนกระตกมาเลยเนาะยามฝนเฮ็ดสิมาสบาย ใช่แต่ว่าบ่แห้งมันลมบ่มีลมปานใด
ทำพ่อมือสั่นฟ้าหนาวคือว่าหนาวหนาวคืนนี่ไหมทำหน้าหนาวหนาว
อืม จัดการ ขนมปังปิ้งนี่นะสามแผ่นเก้าบาทเลยพี่น้อง
ใส่ต้องแผ่นก็ล่าบ่ต้องใส่ลายดอก
นี่นี่เนาะพี่น้อง เวลานะเราก็ใส่กล่องให้เขาเนาะ ใส่กล่องแล้วก็โรยนมบัดนี้
อยากได้แบบไม้อันแนวตัดคักๆเนาะพี่น้องอันนี้ มีดถ้ามันเก่าแล้วเนาะมันบ่เข้าต้องใส่แรงแบบว่าจนนั้นแขนอยากหัก
ปิวซะเนาะ
ละก่อนซะ
ขนมปังปิ้งเนาะพี่น้อง
อืมใส่ก่อนจังละพร้อมกันก็ได้
เอานะมาเนี่ย น้ำตาล
อืมแล้วก็ใส่นมก่อนก็ได้ใส่น้ำตาลลงมา จับกล่องไว้ให้ก่อนแป๊บนึง
พ้นเศร้าเลยเนาะตัวนี้ <laughs> หักขายังดังอยู่
เนาะ อืมใส่ก่อน ใส่นมก่อน
เดี๋ยวใส่นมก่อนนะพี่น้อง อันที่สามห้อยนะ ผ้าก็หึมหึมอยู่เนาะ
เนาะ
อืม <laughs> อันนี้จะสะเทือนนะสะเก็ด
เนาะ
มันก็ซีจังสะเทือน
อืม
มันๆเฮงๆเด้อ
อืม
ได
ขายใหม่
้
แล้วเรียบร้อยโรยน้ำตาลนิดนึงพี่น้องมีแต่หนานมเนาะแบบพวกช็อกโกแลตอีหยังนะเรายังบ่ได้เฮ็ดซ้ำคันซื้อเอาแล้วมันแพงพี่น้องเฮ็ดเองก็มันแซ่บกว่าอีก
เรายังบ่ได้เฮ็ด แล้วก็ได้หลายพอ เฮ็ดได้หลายหน้า
เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วพี่น้องขนมปังปิ้งตัวนี้แหละเราเคยไปแจกเด็กหน่อยเนาะเราใส่จะแผ่นแผ่นเดียวเลยเนาะ
โอ้ยเข้ากันซะ ในกล่องละแผ่น
อืม นี่นะโอวัลติน
โกโก้
เออโอวัลตินไปนะ ก็แล้วเรียบร้อยหน่อย
เนาะพี่น้องนี่เกลือบจ้ำเอ็นไว้แล้วเรียบร้อยเนาะไว้ปิ้งมื้ออื่นเนาะ ขายมื้อละโลเนาะพี่น้อง <laughs> ตัวเก่าก็ยังอยู่เนาะยังซาวบาทหนึ่ง เราขาย มื้อละโลนี่แหละ อืมบ่อยากขายอันนั้นปานใดเนาะ เดี๋ยวเราสิเอาเอือบแล้วแล้วสิเข้าตู้ไว้เนาะมื้ออื่นเราจึงมาปิ้งแต่เช้าๆเนาะพี่น้องไม้ห้าบาทเนาะพี่น้อง อืม คลิปนี้นี่ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง